คือจังเห็นลอยๆอยู่ พุ่นน่ะอยู่ในอันนี้ยัง
อยู่ในถ้ำยังมีอีกครับพี่น้อง
พุ่นขี้ค้อนใจขี้ค้อนยามอีกก็ได้ตัว ต่างคือกันได้
แม่นบ่เห็นแล้วบ่
ตีตีตีโอ้ยของแท้ของแท้ของแท้ห้ามเบิดห้ามเบิด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่ 16 ธันวาคม 2567จ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าเนาะ
แม่นครับ มายอดห้วยครับพี่น้องมื้อนี้เอามา20ลังเนาะ
แม่จ้ะเต็มคาราเบลจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ใส่ตุ่มโดยตรงครับพี่น้อง
อาหารที่ใส่ก็สิเป็นโครงไก่กับหำเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้าดูน้ำเฮาสองคนจ้ะพี่น้องสิโศกสิมานบ่จ้ะพี่กัดเฮากะ
บ้านหนองเม็กครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
ไปจ้าดูน้ำเฮาสองคนจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิมานซ้ำใดจ้า
ไปครับ มายอดโพดครับพี่น้องบ่มีน้ำครับ <laughs> ถอยลงไปทางลุมคือเก่าเนาะ เอา เป็นรุ่นเบิ่งครับพี่น้อง เมียนของเรียบร้อยครับพี่น้องพร้อมใส่เนาะ
จ้า
ใส่เหยื่อเรียบร้อยครับใส่แล้วครับพี่น้อง 3-4 หลังนี่ครับหลังหนึ่ง
มีอีกหลังหนึ่ง
ตะนาแม่ปลาหมีอีกหลังหนึ่งครับ
แล้วทำมันได้บ่
ไปเลย เอาจักสิมีบ่มีแล้วครับพี่น้องป่าเนาะ
ของในน้ำแนมเห็นอยู่กับบ่เขาก็มีเด้อ
ที่อยากนำเสนอก็ลำห้วยลำห้องนี่แหละครับธรรมศาสตร์ว่าเพิ่นเป็นจังไดเนาะ
จ้ะ
เอาอยู่บ่บัง คันมีก็มีกระปูละ
เดี๋ยวเต้มา
วังบางหันบ่เอาครับพี่น้อง คือสิเอาวังนี้แล้วเนาะ
เอาบ้างนี้แหละ
เป็นหัววังครับ
ได้สองหลังเลยก็ได้ตัว
หัวถ่ายเลยบ่
แม่น
สองสอง <laughs> ต้องการเห็นโตก่อนจึงสิจุ่มเพิ่นว่าครับ
แต่ว่าเลิกแห้งเนาะ
แล้วก็บ่เป็นหยังดอกคันเอาได้
ได้มือเท้าเลยแต่ว่าอาหารบ่เลิกแค่นี้เลิก แค่นี้ละ
เอาไกลๆกันเลยครับเพิ่นใส่หันลังหนึ่ง
คนระวังอยู่
โอ้ <laughs>
โอ้ยยังอ่ะ
ถ้าใส่ว่า
ห่วยบ่ถ่วมเอาเลยเนาะ
เอาเลย ก็สิมีเป็นวังเป็นวังไปเนาะ
จ้ะ
ใส่น้ำวังนะครับพี่น้อง มีบ่มีก็ถ่าลุ้นกันย่ำย่ามหมดแล้วครับ
แม่นจ้ะ
<laughs> เบิ่งมุมสูงๆครับพี่น้องพุ่นแล้วครับวังใส่ น้ำยังใสดีอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ใสดี แต่ไม่มีปลา
นี่จ้ะนี่
จักสิมีหน่อยมีหลายปานใดแล้วเนาะ
แม่น ไปนำกันเรื่อยๆ
มีหลุ่นกระปูเนาะแม่นบ่มี
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นศอกหินครับ
ขัดกันขัดกัน ตุ่มขัดกัน ใส่กลางทางเลย กลางวังเลย น้ำใสๆสิบ่เห็นบ่เนาะ <laughs> มันนี่ใส่ถ่วมเบิดทุกหลังเลย
บ่ท่วมหลังหนึ่ง
เออเนาะแม่นๆ ใส่เป็นหลังสุดท้ายจ้ะ
ถ้ารุ่นอีกเทื่อก็ย่ามๆพุ่นแหล้วเนาะ
แม่นจ้ะ ทิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ครับผมหลังจากใส่แล้วครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเนาะ
จ้ะ
พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วครับ
1 ชั่วโมง <laughs> อ่ะกินข้าวน้ำสาวอยู่จ้ะพี่น้อง
ครับผมเตรียมความพร้อมครับพี่น้องหลังจากนี้ก็สิพาพี่น้องไปยามเนาะ
จ้ะ ชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ถือบ่ถือก็ยามครับ
ยามขึ้นเมื่อเนาะ
ครับผม ยามเป็นหลังแรกครับ
โบกเอาเจาะ หน่วยดิ้นอยู่ น่า
อ้าว
หลัง
แน่อยู่ครับพี่น้อง เป็นปลาขาวเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยโบกหน่อยๆได้นี่
<laughs>
อุ้ยใส่สวยอยู่จ้ะ
มองนี่ตัวงามครับ เมื่อวานนี้บ่ใหญ่ปานนี้เลยเนาะ
แม่นจ้ะ เอาโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ เอาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้องสิมานซำใดจ้ะมัน
ลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้องพี่กายบ่ถือหยังครับ
เอ้าปีกายปีนี้เด้
เพราะว่า ทำเลเพิ่นนี่ทำเลกระปูครับพี่น้อง
เบิ่ง
พี่กายนี่บ่มีปลาซิวเนาะ
เบิ่งจ้ะ
เฮาใส่ถือกระปูครับหลังนี้
โอ้ ท่วมท่วมท่วม น้ำยังหลายเนาะ
น้ำยังไหลแห้งอยู่ครับ
เสียงอีหยังดังกึกกึกกึก
เสียงปลาดินในกระติก เอาเบิ่ง
เอาเบิ่ง
ว้า
กินเตี๋ยว
คือเก่า <laughs> เอาไอ้กังหน่อย
ไปแกงหน่อยปล่อยเพิ่นลงเลยละ
เอา ปล่อยเลย
โอ้ย
เริ่มต่อหลังใหม่ครับพี่น้อง
กินเตี๋ยวเลยจ้ะลัง
คือเก่าเนาะ
แม่น
ตรงนี้ครับหวัง
หวังว่าไงเนาะ
เป็นแต่มีกระปูเนาะ
แม่นจ้ะ หนาวบ่บ่คันออกมา
เป็นจังได๋
ไม่กินเตี๋ยว
คือยืนเล็ง
โอ้ยใส่เลือกโพดบ่าย
จังว่าแล้วเลิกบัดสุหลังตัวหากว่าอ้าวแล่นออก
ฮะ
ปลากังแล่นออก
กำลังสิเข้าตินี่ ยามไม่โพดบ่ โอ้ย
เตี๋ยวครับพี่น้อง
เอาเตี๋ยวมีอยู่ของบ่หลาย
เอาเทเลยเด้อ
จ้ะ มื้อนี้เอามาเต็มคาราเบลเด้
สิสู่10หลังวานบ่ได้ซั่นบ่
อย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งนับ
เมื่อวานก็ 3หลังเตี๋ยวเลยเนาะเมื่อวานเนาะ
ขาซึก โอ้ ยแม่นขาซึกบ่คันจบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เข้าไปได้ผู้เดียวครับพี่น้อง
โอ้ย
เป็นจังได๋
กินเตี๋ยวอีกเลย
อ้าวสิมีแต่เตี๋ยวแท้
บ่มีก๋วยจั๊บเลยเนาะ
โอ้
เป็นไปได้จังไหนพี่น้อง บ่ถือเลยอ่ะเอ้ยตัวหนึ่งก็บ่มี เป็นจังได
อ้าว
หัวอีหยังล่ะเฮ็ดแนวนี้ อีหยังจะเป็นจังซี่ ว่างนี่
ตั้งแต่ใส่มาเลยเนาะ
แม่น
<laughs>
โอ้ยดูน้ำกันคือเก่าละจ้า นับโตก็ได้อ้าย
จักโต
ฮะ
<laughs>
โอ้สิบ่พอได้มกนี่บ่ เอา ดูกันต่อจ้า
ใสๆเป็นจั่งใด
เอาพอถึง
ใส่ใหม่บ่ อันนี้คือบ่เห็นหยัง
ยามไหวโผดบ่
ชั่วโมงหนึ่งอยู่ได้ล่ะ
เหนื่อย
บ่มีเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> กินแต่เตี๋ยวนี่
ปีกายวังนี่
โยนเนาะ
โยดโตนเนาะ
แต่ว่าก็แรงกว่านี้มา
แม่น ปีนี้เป็นจังได
บ่ลื่นเก่า
อุ้ย
ปลาตัวเดียว
เป็นจังไดล่ะอายเฮามื้อนี้
<laughs> ยามแล้วก็เมื่อ
อีหยังจะเป็นจังซี่
นั่นสิมายกตุ่มโซ่ซื่อบ่มื้อนี้ <laughs>
โอ้ยตัวนี้บ่ถือข้อโตห่วย อีหยังจะเป็นแน่นี่
คือจังว่างน้ำบ่กวางนึงเนาะ
แม่นจ้ะปลาหนาวปลาหนาวปลาบ่ออกมามัน
อาหารบ่แซ่บบ่ <laughs> เอาลุ้นกันต่อหลังใหม่พุ่นล่ะครับ ลุ้นนำกันหลังนี้ครับ <laughs> มีแต่ให้ลุ้นเนาะแม่ป้าหมี
แม่น
บ่มีป่าพอเถื่อ
ลุ้นก็ยังว่าลุ้น อึ๊บ นั่นติง
อ๋อ
อ้าว
อ๋อเป็นปลากั้งครับพี่น้อง
เราเขียนเราอูบ เอาออกเนาะเขียนเนาะ
เอาออกเลย
สิบ่พอได้ปนเลยบ่ เป็นจังไดจังเป็นจังซี่
เออ ตั้งแต่ใส่มาครับกำลังเคยมีเนาะ
แม่นจ้ะ
โมเมนต์10หลังเดี๋ยววันนี้
บ่ แปด โอ้ย
เออบ่ทันพอมกอยู่ครับ
เอาใส่ตัวนี้ลงสิบ่พอหมกบ่อายใส่หอมใส่หยังเข้าไปหลายๆแม่นจ้ะ
เป็นไอ้กังเนาะ
ปลาหนาวบ่ โอ้ย คือจังเห็นลอยๆอยู่
มีอยู่บ่
เอา
เอา
เดี๋ยวเท่อยู่
<laughs> เท่อยู่ครับพี่น้อง
สิได้ว่าห้ามเบิดบ่เนาะ นึกว่าเป็นน้ำใจเลิกบ่เกี่ยวกันอยู่บ่บ่นะเนาะ
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
หรือบ่ทันออกจากถ้ำบ่
บ่มีดอก บ่มีถือเลย
แม่นบ่
<laughs>
โอ้ย กันต่อจ้ะ
เฮามาไกลโพดบ่
ไปหยัง
ไกลตัวไปจนบ่มีน้ำใส่ <laughs> จังได้ลบมาใส่ครับ อ๋อ 4-5 โตครับ
ตื่มกันเนาะ
อ๋อ
ตื่มก็ตื่มโพด
ตื่มกัน ว่างก็เป็นตะมีอยู่เด้เนาะ
นี่
ว่างใหญ่เติบเลยครับพี่น้อง
ปลาหนาวปลาหนาวปลาบ่ทันออก มาแต่เช้าโพดใส่แล้ว9 โมง 10 โมงยาม ต้องมาถึงเที่ยงบ๊ายบาย
คือเมื่อวานหาเห็ดจนหวาเนาะจึงได้ใส่
แม่น หมู่บ้านใจ11 โมงพุ่นเด้ เอ้า ลุ้นกันต่อจ้ะ คือแล้ว
เป็นจังได๋
เห็นโต พอได้ปนอยู่ดอกอ้าย หลังนี้ใส่บ่ถ่วมไหมนี่ ไอ้กั้งอ้ายไอ้กั้ง
อู้ตำแห้งขนาดเนาะ
พุ่นน่ะอยู่ในอันนี้ยัง
อยู่ในถ้ำยังมีอยู่ครับพี่น้อง
พุ่นน่ะตีตี
สงสัยเพิ่นบ่หิว
น่า
อ้าว ไอ้กั้งครับลัง
อ่ะสิได้ปนอยู่ดอกเนาะ
<laughs>
น่า ปนกินกับผักขะเม็กอยู่ ผักขะเม็กปงเหลือไม่เห็นเลยเนาะ โอ้ยเต็มคาราเบลเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
เศร้าหลังครับ ปากประมาณบ่
จังได้จังว่าจังซั่น
อ๋อเห็นบอกว่าเศร้าหลังสิสู่10หลัง <laughs>
หรือสิว่า
วังเสื่อมกันกับวังหันแล้วพี่น้อง
แม่จ้ะอุ๊ยต่อไปทางพุ่นได้
จะย่างไปย่างเส้นทางนั้น
ต่อไปอันขี้ค้อนคือเก่า
อ๋อหลังขี่คอนตัวนี้
ไม้ขี้ค้อน
ขี่คอนตัวนี้แล้วเนาะ
ขี้ค้อนนี่ละ
ตอนใส่ครับผม
น้ำก็ใส่ดีดี ขี้ค้อนใส่ขี้ค้อนยามอีกก็ได้ตัว มาใส่มีอีก <laughs> พี่แต่แม่ปามีนี่ละจ้ะ นั่น
อ้าวถืออยู่ครับพี่น้อง
มุกได้มุก
งับก่อนตีล่ะมันขวาง
อยากให้เห็นนี่ละ
โอ้งับลงมาก็สิเห็นคือเก่าแล้วเว้ย ปั๊บมา
ปั๊บพอไปหน่อยนะ ผู้ใส่ก็จะถืออยู่ได้แล้วเนาะ
อ๋อตามสภาพแล้วครับ
อ้าว
มือถือมือบอแล้วครับพี่น้อง
ลุ้นกันต่อจ้า
เอามาหอนมองใส่สองหลัง
อย่างเนาะ
สองหลังเฮียงกันครับพี่น้อง หลังหนึ่งครับ
หลังนี้ก่อน อุ้ย
นี่จะได้
หัวอาหารขาดออกไปอยู่ข้างนอก
หลุดหรือจังได
หลุดจากแนวมัด
โอ้มีแน่ตอดแล้วนะ
น้าว
อ้าว เอาข้องไก่ออกก่อน
ไอ้กัง
แต่ว่าเพิ่นตอดแห้งเด้อครับ เอาเก็บเมื่อคือเก่าเนาะ
เก็บเมื่อคือเก่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ส่วนมากสิเป็นไอ้กังเนาะ ใส่มุกจ้ะ เป็นตัวแห้งแห้งเลยไอ้กัง เอาลุ้นกันต่อจ้ะ
วางไว้ก่อนเลยแม่ป้า
ขุดอีกหลังนึง
ไปได้บ่
ใส่วิชาตัวเบา เอาไอ้กังคือกันได้
แม่นบ่เห็นแล้วบ่
นี่ ตกได้ตกได้ นั่น
อ้าว
ตัวใหญ่บ่ทันออกมาบ่จัก ออกมาในตัวหน่อยก่อน
ระวังมือเลย คอยก่าวอย่าโดด
คอยจะนี้คนขาสั่น ปุ๊บ คนขาสั่นจะให้คอยบ่ได้เด้ เอา ขึ้นมาทางนี้คือจังบ่ผิดหวังปานใดเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเท่อยู่จ้ะ เอาดูกันต่อจ้า น้ำใสๆ โอ้ยของแท้ของแท้ของแท้
เป็นจังได๋
ไอ้กั้ง นั่น
อ้าว
ตัวเดียวสิเป็นหยัง
ตัวเดียวหัวโป
น้ำใสๆเนาะ
ครับผม แต่ละหวยก็สิบ่คือกันนะครับพี่น้อง
เมื่อวานหวยเฮาไปว่านสิเป็นปลาซิวปลาเก็ดแข็งเนาะ
ครับผมตัวหน่อยครับ
หวยนี่เป็นไอ้กั้งจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ปุดปุดปุด แกงก็ได้เด้อปลาเนาะ
แม่นครับ
แกงใส่หน่อไม้ส้มเฮากับเขาทาคือกันละจ้ะ บ่ได้ว่าห้ามเบิดเลย
<laughs> เห็นเลยเนาะยังเบิดส่วนครับ
นั่น เดี๋ยวเท่อยู่
ส่วนมากปลากั้งครับหวยนี่เนาะ
จ้ะ ว่าแต่สิถือปลาดุก ไปถือเลย
ปลาดุกกระปูเลยทำเลยเนี่ย
ไปกลางเนาะ
มีแต่ไอ้กั้ง
กินได้คือกันละ แกงใส่หน่อไม้ส้มเฮากับเขาทาคือกันละนี่ นั่น
เอาหลุนน้ำกันอีกครับ
ใจกันเลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเบาแล้ว
เป็นจะได้
ห้ามเบิด
ห้ามเบิดเลยบ่
นี่ ห้ามเบิดห้ามเบิดเดี๋ยวเบาแล้ว
อ้าว
ห้ามเบิดเลยจ้ะพี่น้อง เบิดจังไดเอ้ย
ตีบ่
เอ้ยดิ้นดิ้นนั่น นั่นนั่นนั่น
อ้าวโอ้กำลังพอครับ
อาหารตก ห้ามเบิด นี่
ตอดเก่งเนาะ
แม่นเป็นปลาซิวได้อ้ายบาดนี้ ให้ไปหาบ่มาจะไปหา
อ้าวบ่มาก็ได้
บ่
ยังมากล่องกระถอยอีกเห็นบ่
ใส่สวย
พุ่นน่ะ
ยิ้มออกเลยจ้ะพี่น้อง หลังนี้กินก๋วยจั๊บเนาะ
<laughs> กินเตี๋ยวมาหลายหลังครับ
หลังนี้
กันได้จังซี่ก็โอเคอยู่เด้เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ แล้วเสามาตึกดึกครึ่ง
อ้าว บอกเลยอย่าพึ่งนับอย่าพึ่งนับอ้าวลุ้นกันต่อจ้า
มืดตึบเลยครับ
ทำมาเบิดได้หลังนี่ <laughs> ห้ามบ่เบิดห้ามบ่เบิด แต่ว่าก็เกือบ ติ้งอยู่อ้ายติ้งอยู่ติ้งอยู่อ้าย
ติ้ง อ้าวติ้งอยู่ครับ
น่าน
อ้าวเฮาใส่ลงไปกายป่าจักดอกแม่ป้าหมี
คืออยู่ <laughs> รู้สึกว่าทางนี้หึงเนาะ
แม่นครับ
นั่น
สองหลังสอนนะครับ ก็สิเบิดเลยนะตุ่มก็ได้
<laughs>
เสียหนามาไหม
นั่น
โอ้ยถือปลาสามหลังครับ
ปลาจับหลังบ่
สามหลัง
เฮ้ย เอาลุ้นกันต่อจ้า
หลังสุดท้ายแล้วเนาะวันนี้เนาะ
แม่นจ้ะสิกินก๋วยเตี๋ยวหรือสิกินก๋วยจั๊บ
<laughs> สองหลังหมู่เพิ่นหัน
กินก๋วยจั๊บได้ดอก
ว้ายกินก๋วยจั๊บได้วังสายครับที่เฮาใส่มาส่วนมากสิเป็นหินเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นจังได
ห้ามเบิดห้ามเบิด
อันยังคือเห็นแต่ไกลแท้
นั่นเองลอยขึ้น
เออ อ้าว โอ้ไก่ป่าอีหลีบ่
โอ้บ่แม่น จุกอยู่ เห็นจุกตื่นเต้น
<laughs> โอ้ยจุกอัน ตุ่มดอกครับพี่น้อง
จุกตุ่มโอ้ยขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหรือกินก๋วยจั๊บเนาะ วางหินเลยนี่ กินก๋วยเตี๋ยวหรือกินก๋วยจั๊บ
โอ้ยไอ้กัง3ตัวครับ
กินข้าวปุ้นเช้า
โอ้
โอ
ย้
ย
เอางำมาเลย
โอ้ยดีใจเบิร์ดเห็นอันนี้มาแต่ห่ำเบิร์ด สรุปแล้วกินข้าวปุ้นเช้าเนาะ มีมือมานมือบ่มานละจ้ะ นะก็ทอกันกับ10หลัง สมเมนร่วมพอปะมีว่าละ
ครับผมก็ย่ำครบทุกหลังเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าบ่มานแฮงปานใดเนาะ
แม่นจ้ะวันนี้เอามาเต็มคาราเบลจ้ะพี่น้องตุ่มเฮาเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้จะกินเตี๋ยวหลายอยู่เอาเบิ่งผลงานโดยรวมได้จ้า
เอาผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ประมาณครึ่งกระติกเนาะ
จ้ะแต่ว่ามื้อนี้
แต่ว่าป้าใส่งามครับพี่น้อง
ไอ้กังตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
สองตัวนี้ก็แกงอิ่มเลยจ้ะพี่น้อง
ก็ถือว่าบ่มานแห้งปานใดครับก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะ
แม่นจ้ะ
มีผู้มาใส่ก่อนบ่ครับพี่น้องหรือว่าน้ำบ่ทันโหมแห้งเนาะ
จ้ะ
ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกห้วยเลือกห้องนำล่ะครับว่าเฮาสิไปไสเนาะ
แม่น
ห้องนั้นสิมีปลาหรือบ่ครับพี่น้อง
อีกที่สำคัญ ขึ้นอยู่นำว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานจ้ะ
<laughs>
พบกันมื้อนี้กับวันที่16ธันวาคม2567จ้ะพี่น้อง พิกัดที่มากับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอปุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า